เนื้อพัทลุงนี่เป็นบ่อเกิดพี่น้องเออกำเนิดนั่ง และนั่งรุ่นเก่าก็เคยกล่าวเล่าให้ฟังว่าเป็นเมืองนั่งเมืองโนรา โดมาเส้นนั้น ตำนานกล่าวเล่าเอาไว้มาไล่สมัยว่ากลางอาณาจักรศรีวิชัย ตอนนั้นแพ้ไพศาล เมืองนครเป็นเมืองท่าที่ค้าสำคัญมีทหารมากมาย ก็มีอยู่หลายกรมกอง ตานักทองตาคนทองนายกองช้างเป็นแบบอย่าง นั่งชาวาโนมาทางสอง ท่านเกิดชอบใจในลีลาเลยก็ทำนองจดจำจองออกการเล่น นอเข้ามาเป็นตำรา เดินทางกลับจากยาโงบ้านเมืองแขกเส้นทางแยก ไม่ได้ลงไปทางเมืองสงขลา พัทลุงเป็นทางผ่านและยันมักกาพอถึงมาเป็นประจำมันมาคำลงทุกที่ เลยพำนักปักนอนนครกว่าสร้างบ้านโรงช้าง เพราะมีลักปักไว้เป็นสักขี บ้านพญาขันสมัยนั้นชื่อก็มีตกราตรี จำเป็นตองแล้วก็กองไฟ เพื่อไล่ยุงและสัตว์ร้ายไม่ให้ข้องอีกไขว่ซองแสงสว่าง นอยอยู่ที่กลางป่าใหญ่ การเน้นแสงเกิดบันดาลท่านในใจเลยนึกไปถึงนั่งแขก กล่าวที่แรกเห็นมา ใจผ้าครึ่งเข้ากับลักและปักลำช้างตามแบบอย่างของนั่งแขก แต่มันแปลกทางภาษา เอาใบไม้แทนรูปนั่งและสร้างขึ้นมาเอาภาษาคนปักใต้ นอกเข้ามาใช้สำเนียง จึงถือว่านั่งกำเนิดเกิดขึ้นนั้นที่บ้านชื่อพญาขัน พี่น้องก็ไม่ใครเที่ยง ตำนานอื่นไม่มีกล่าวเล่าเทียบเคียงแต่มีเสียงคนยอมรับ รับไปกับตำนาน อ๋อนั่งก่อกรกรนตีครับ โนไว้สนับสนุน เนื้อนั่งก่อนเก่ากลอนที่ครับสนับสนุนเหมือนเป็นทุนแน่นนัก มาช่วยสร้างหลักฐาน มีก่อนครับเก่าแก่มาแต่โบราณเชียนจากขับข้านกันในควัง ประวัติของนั่งตะลุง ตะลุงไม่ถึงลักพี่น้องนะปักลำช้างโบราณอ้าง เรียกว่าตะลุงลุง หน้าที่ช้างผักลักตังเป็นนั่งตะลุงแรกคราวกรุงศรีวิชัย โนเมืองนคร ราชธานีนครศรีธรรมราชประวัติศาสตร์แห่งธานี มันยังมีอนุสรณ์ ประเทศไทยปักใต้ไขว้นครสมัยก่อนเมืองเยา โนเรกโบราณ ทางการไทยไปเยาต้องขี่จากการเดินทางเป็นกระบวน โนล้วนทหาร พอถึงที่นั่นก็ต้อนรับเป็นทางการต้องมีงานสวนสนุก พี่น้องนะทุกครั้งไป เห็นนั่งแขกมาขับข้านกันละเล่นแล้วจำเชิงเช่นชอบจิต และตาทางคิดเลื่อมใส ตานักทองตากอนทองกองช่างไทยความสนใจมาลองเล่นหนอเป็นพิธี แรกเริ่มเล่นเป็นทีตะลุงช้างจำต้องอ้างเอาเป็นหลัก เอาไว้เป็นสักขี เนื้อคำไหว้ครูผู้เฒ่าเมื่อจะเข้าพิธีผ้าข้าวมีสีมุมตึง หนอกึ่งจอบัง ใจไม่ไปสีลำนะทำเป็นจอตั้งสีมุมหูหมอ และเรียกว่าหน้าจอนั่ง กลางภายในใจตาเคียงเวียงระวังแล้วใจนั่งโคทำโนจำลองคน ถือว่าเป็นหลักฐานในด้านครูนั่งยกกล่าวตั้ง ยกกล่าวตั้งขึ้นให้ความดังเหตุผล ตานักทองตากรทอง นี่ถือว่าตาทั้งสองคนคือถูตนของพวกนั่งอ่อนนับแต่ครั้งนั้นมา เมื่อเป็นครูตนของพวกนั่ง นอนนับแต่ครั้งนั้นมา ในเจอกล่าวจอมพงธรรมรัตน์เนกษัตริย์ของเมืองยักษ์ เนื้อผู้ทรงศักดิ์โดยอำนาจลองนวาสนา ครองนครแสงธรรมพระปาราทุกเวลา น้อมธรรมกับประจำหัวใจ เมื่อเข้าถึงธรรมพุทธองค์ผู้ทรงศักดิ์มนุษย์ยักษ์ ก็เหมือนกันแหละลูกยาวาดวันไหว ถ้ารู้แจ้งมองเห็นนอกความเป็นไปถึงตัดใจเลิกพรหม ในตอนนี้นิยมทำลาลดเลิกแค้นค่าละชีวิตลูกนะ เพราะสิ่งนั้นปิดธรรมาอยากเราอย่าทะลำ เมื่อยามเช้าเจ้านคร เมืองแสงทำเนื้อเท่านมนำอพจนา ออกมานั่งปรึกษากับลูกชาย เนื้อเท่านมนำพจนา แน่นั่งปรึกษากับลูกชายนี้ธรรมวุฒิบุตรพ่อยักษ์ โอ้จะมีศักดิ์ที่สูงส่งนะหรือหนุ่ย กราบถวายบังคมครับเสด็จพ่อที่เคารพของลูก เออ สวัสดีลูกเอ้ยธรรมวุฒิครับผม เด็จพ่อครับ ว่าไงลูก วันนี้วุฒิมีเรื่องสำคัญจะทูลถามเสด็จพ่ออยู่เรื่องหนึ่งนะฮะ เรื่องสำคัญเลยลูกครับผมเรื่องอะไรลูก พ่อครับอืม วุฒิลูกใครหรือครับอ้าว <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วเลยลูก ปีนี้ยี่สิบห้าแล้วพ่อยี่สิบห้าปี ครับอืม ยี่สิบห้าปีนี้จะยังไม่รู้หรือว่าใครคือพ่อ รู้แล้วครับอ้าวรู้หรือถามทำไมอ่ะ ผมไม่แน่ใจพ่อ ไม่แน่ใจเหรอครับ อะไรทำให้เจ้าไม่แน่ใจ ใบหน้าผมสิครับพ่อหืม ทำไม ถ้าผมลูกพ่อแล้วทำไมผมมีหน้าเป็นมนุษย์อ่ะ ทำไมผมหน้าไม่เหมือนพ่อ แต่ตัวจะเหมือนพ่อผมเป็นแต่เพียงตัวพ่อ แต่หน้าผมน่ะเหมือนใครอ่ะ <laughs> พ่อนึกแล้ววุฒิเลย เนี่ย ว่าคำถามนี้สักวันหนึ่งมันจะต้องถามพ่อ และแล้วก็จริงลูก เอาเถอะ ในเมื่อวุฒิกล้าถามพ่อเองก็กล้าที่จะตอบแต่วุฒิเอ้ยครับผม ก่อนที่พ่อจะตอบไปเจ้าฟังเนี่ยพอมีข้อแม้นะลูกนะ ข้อแม้อะไรล่ะพ่อ พ่อมีอยู่สามประเด็น นะ ประเด็นที่หนึ่ง เมื่อพ่อเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วเนี่ยวุฒิอย่าโกรธพ่อนะ อย่าโกรธใช่ ประเด็นที่สอง รู้แล้วอย่าเกลียดพ่ออ้าวแล้วโกรธกับเกลียดมันก็เหมือนกันที่ผมมันไม่เหมือนกัน มันเหมือนกันตรงไหนอะโกรธกับเกลียดอะ อ่านก็ต่างกันเขียนก็ต่างกันความหมายของมันก็ไม่เหมือนกัน โกรธก็คือก็คือโกรธการโกรธอย่างเช่นผัวกับเมียเขาโกรธกันเนี่ยแต่เขาไม่ได้เกลียดกันหรอกลูก คนเราบางครั้งทำอะไรเนี่ยมันไม่ตรงกันเขาอาจจะโกรธกันขัดใจกันแต่ไม่ได้เกลียด นะเพราะฉะนั้นโกรธกับเกลียดมันคนละเรื่อง แล้วประเด็นที่สามประเด็นที่สามเมื่อรู้แล้วเนี่ย ยี่สิบห้าปีผ่านมาวุฒิเคยรักพ่อยังไง ต่อไปหลังจากนี้ก็ให้รักเหมือนเดิม ถ้าวุฒิรับปากได้ทั้งสามประเด็นนี้พ่อจะเล่าให้ฟัง ว่าทำไมจะวุฒิหน้าไม่เหมือนพ่อ รับครับ รับด้วยใจหรือรับด้วยปากทั้งสองประเด็นครับพ่อ อดีตเดิมลูกเอ้ยนครแสงธรรมของเราดีไม่ได้ชื่อว่าแสงธรรมหรอก อ้าวแล้วมันชื่อไงชื่อว่านครแสงเพลิง นครแสงเพลิงใช่ อันหมายถึงแสงแห่งเปลวไฟลูก และตัวพ่อเองก็ไม่ได้ชื่อว่ายักษ์ธรรมรัตน์ แล้วพ่อชื่อไงอ่ะพ่อชื่อว่ายักษ์ยุทธโลกันลูกโอ้ยน่ากลัวใช่ <laughs> พอยุทธโลกันนี่มีเมียคนหนึ่งชื่อวาสิทธิ์ แม่วาสิทธิ์ แล้วแม่วาสิทธิ์ไปไหนอะพ่อ ลูกอายุยี่สิบห้าปีไม่เคยเห็นหน้าแม่เลย เย็นวันหนึ่งวุฒิเอ้ย วาสิทธิ์เขากราบเท้าพ่อบอกว่าเด็ดพี่น้องลานะ น้องจะไปหาอาหารมาให้พี่ทานในตอนเย็น ยุคนั้นสมัยนั้นเรายังนับถือพระพรหมธาดาเจ้า เราบูชาเจ้าแม่กาลีเรากินสัตว์เป็นนนเป็นอาหาร เขาก้มกราบเท้าพ่อ ขณะที่เขากราบเนี่ยน้ำตาก็หยดย้อยจากเบ้าตา พ่อเห็นแล้ว แต่พ่อก็ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นลางสังหรณ์ว่ามันจะเป็นน้ำตาหยดสุดท้ายแห่งเมียรักของพ่อ พอหลังจากที่วาสิทธิ์จากพ่อไปแล้ววาสิทธิ์เขาไม่กลับแล้วแม่ไปไหนพ่อเองก็ไม่รู้ จะเป็นตายร้ายดียังไงจนกระทั่งบัดนี้พ่อเองยังไม่รู้ หลังจากที่แม่ออกหายไปพอออกตามหา พอไปหมด ตรงไหนมีถ้ำตรงไหนมีแหล่งน้ำตรงไหนมีสัตว์ชุกชุมพอไปทุกหนทุกแห่ง พอตามเป็นเวลาแรมปีลูกแต่พอเขาไม่เจอแม้แต่เงาของเมียรักของพ่อ แต่พ่อยังไม่ได้ละความพยายาม จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ขณะที่สายตาของพ่อสอดส่ายมองหาเบาะแสอยู่นั้นเนี่ย พอได้เหลือบไปเห็นกวางตัวหนึ่งลูก กวางใช่ ตามธรรมดากวางนี่พอกินมาเป็นอาหารเป็นร้อยตัวแล้ว แต่ไอ้กวางตัวนี้มันแปลกมากแปลกยังไงพ่อ มันเหมือนกับมีทองหุ้มห่ออยู่ภายนอกลูกเหมือนทองคำใช่ เหลืองอร่ามไปทั้งตัวเขาก็มันนี่เรียวเงาอย่างกับมารีดแปลงร่างในเรื่องรามเกียรติ์ชั้นใดชั้นนั้นเลยลูก พอคิดในใจของพ่อว่าแต่พอได้กินกวางตัวนี้ พอจะต้องมีชีวิตยืนยาวเป็นหมื่นปีทีเดียว นี่คือความละโมบจิตใจชั่วของพ่อ คิดได้อย่างนั้นพอไล่มันไปพอไล่กวางตัวนั้นใช่ โดยสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์มันคงจะหนีถูกต้องลูก มันหนีก็ไปซ่อนตัวอยู่ภายในถ้ำ พอภาวนาว่าขอให้เป็นถ้ำตันเถอะอย่าได้มีทางออก จริงมันอย่างพ่อคิดลูก มันเป็นถ้ำมหาอุดมันอย่างกับอุโบสถวัดบ้านแร่เลยลูก หาทางออกด้านหลังไม่ได้ พอตามมันก็ไป ตามมันก็ไปจนกระทั่งว่าอีกสามก้าวจะถึงตัวมันแล้ว มันไปนอนฟุบอยู่ระหว่างก้อนหินใหญ่สองก้อนตัวมันสั่นอย่างกับลูกนกมันกลัวพ่อมันกลัวพ่อ พอตั้งท่าจะตะครุบแต่มันหนีไปได้ลูก อ้าว แล้วมันไปทางไหนอะพอไม่มีรูดิอ้าวมันย้อนสอนที่ลูก มันย้อนสอนลอดระหว่างขาพ่อออกไป โอ้มันหนีได้มันหนีได้ พอเหลียวหลังตามมันไป จังหวะที่พ่อเหลียวหลังเนี่ยลูกเสียงหนึ่งมันก็ดังขึ้น เสียงนี้มันมีมน มีมนยังไงพอต้องหยุดชะงักลูก พอหันมาดูเสียงต้นเสียง พอเห็นทารกน้อย เด็กน้อยใช่ มันนอนร้องอยู่ระหว่างก้อนหิน และสิ่งที่ทำให้พ่อหัวใจแทบจะหยุดเต้นจะรู้ไหมอะไร อะไรด้วยครับน้ำนมแม่นางกวางลูกติดเปรอะเปื้อนอยู่ที่ปากของเด็กน้อยคนนั้นเนี่ย เชรอยว่าแม่นางกวางตัวนั้นเนี่ยให้น้ำนมแก่เด็กถูกต้อง สิ่งนี้ที่ลูกมันทำให้พ่อในดวงตาเห็นธรรม ว่าพ่อนี่เป็นยักษ์พ่อเป็นเจ้าเมือง พ่อมีอิทธิฤทธิ์ พ่อรู้ดีรู้ชั่วรู้ชอบรู้ถูกรู้ผิด แล้วทำไมพ่อไม่อายสัตว์เดรัจฉานอย่างแม่นางกวางตัวนั้นล่ะ ฮะ ชีวิตใครใครก็รัก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สอนเอาไว้แล้ว เมื่อคิดได้เช่นนั้นลูกเอ้ย พอก้มลงอุ้มเด็กทารกน้อยคนนั้นพากลับวังพอลืมวาสิทธิ์ไปสนิท พ่อพาเขากลับวังพอพากลับวัง พอเลี้ยงเขาเอาไว้ พอถนอมอย่างกับไข่ในหินก็โตวันโตคืนยิ่งโตขึ้นมาเท่าไรไอ้ความแปลกประหลาดมันก็ยิ่งเด่นชัด ชัดยังไงพ่อ เอาไม่ชัดยังไงอะ หน้าเขาเหมือนมนุษย์อะ แต่ตัวเขาเสือกเป็นยักษ์เป็นอย่างกับพ่อ พ่ออย่าบอกนะว่าที่เรามานี่คือผมอ้าว หรือถ้าไม่ใช่วุฒิจะเป็นใครกันล่ะลูก วุฒิน่ะไม่ใช่ลูกของพ่อ วุฒิไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อ แต่พ่อรักวุฒิลูกนะ พอเก็บวุฒิมาเลี้ยงนี่พอรักวุฒิอย่างกับดวงตาดวงใจ พอปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ยี่สิบห้าปีเต็มพอไม่ยอมบอกก็เพราะพ่อกลัว กลัวว่าถ้าวุฒิรู้ความจริงแล้ววุฒิจะหนีพ่อไปเสีย วุฒิเอ้ย วุฒิหนีพ่อวันไหนวันนั้นคือวันตายแห่งพ่อลูก อย่าหนีพ่อลูกนะ พ่อรักวุฒิ ถึงวุฒิไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแต่พ่อก็รักลูก ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อให้ลูกได้แม้แต่ชีวิตพ่อก็ให้ลูก วุฒิโกรธพ่อไหม อืม เกลียดพ่อไหมเลยลูก วุฒิ วุฒิ ทำไมไม่พูดอะลูกเออ ท่านพ่อ วุฒิจะโกรธพ่อได้ลงคอยังไงหรือ ในเมื่อวุฒิทราบความจริงว่าวุฒิไม่ใช่ลูกพ่อ ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขแห่งพ่อแต่พ่อก็รักวุฒิ พ่อยังทนุถนอมเลี้ยงวุฒิมาจนโต วุฒิได้ลืมตาอ้าปากมองโลกได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างรู้ดีรู้ชั่วรู้ชอบ ก็เพราะความเมตตากรุณาของพ่อซึ่งไม่ใช่เป็นพ่อผู้ให้กำเนิด แล้ววุฒิจะโกรธพ่อได้ยังไงอะ ถ้าพ่อไม่พาวุฒิมาวุฒิคงจะตายอยู่ระหว่างซอกหิน คงจะเป็นผีความถ้ำไปเสียแล้ว วุฒิไม่โกรธ วุฒิรักพ่อ รักมากกว่าเดิมโธ่เอ้ยวุฒิเอ้ย <laughs> ไม่โกรธลูกนะไม่ครับไม่เกลียดไม่เกลียดครับอุ้ย <laughs> เออ <laughs> กูดีใจไอ้พูน ดีใจยิ่งกว่าถูกหกศูนย์สามศูนย์ได้อีก <laughs> เออไม่โกรธลูกนะไม่อย่าว่ามากแรงใจเป็นลมตายนั่น อย่าเห็นว่าเชิงคนอยู่แก่แล้วก็ไม่เป้าแล้วเรา มันจะดีใจอะไรขนาดนี้พูดขอบใจ ขอบใจองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของพระองค์มันซึมลึกเข้าไปในหัวใจของลูกพ่อ จดดวงตาเห็นธรรมเจ้ากตัญญูกตเวทีขอบใจลูกขอบใจจะไม่โกรธพ่อไม่เออ <laughs> ถ้ารู้อย่างนี้นะพอเราไปฟังนานแล้วพูดนะนี่ถ้าพ่อกลัวนี่ลูกบอกกลัวจริงๆนี่ถูกจริงถูกอย่างที่ม่อมพ่อเลี้ยงนี่เป็นความจริงเอาไอ้พูนภูมิ กูถือศีลนะ เออก็ก็โจทย์น้องน้องจะมาวุดต้อยไปหนังที่กลาง คนขี้เล็กเดียว ทำไมเลยครับไอ้ผีล่วงต่ำเต้าว่าพอลุดขาเก่งซ้อม เอาเชิญครับ